พร้อมฮะ
อาหารพร้อมนะฮะดูที่เนี่ย
พร้อมน่ารักมาก คุณน่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
คุณน่ะ อุ้ยใครเนี่ยหล่อจังเลย
แทม เดี๋ยวพาขึ้นเขาครับ
พาขึ้นเขานะจ๊ะ โอ้ย เดี๋ยวเขารู้ว่าแอบหนีเจ้านายมา หน่อยนึง
ยกรวมกันไปก็ได้ เอาเผื่อนายเดี๋ยวเผื่อนาย
นี่
เราพร้อมแล้วค่ะแม่
ยังไงนะ
แม่ทอดหมูแดดเดียวมาให้ครับ
โอ้แม่น่ารักมาก
กับข้าวสวยร้อนๆแดดตอนประมาณบ่าย
อันนี้แดดตอนกี่โมงคะ
2จะเป็นแดดที่แก่ที่สุดเลือกตอนนั้น
ถ้าบ่าย 2 5 นาทีไม่ได้
5 นาทีไม่ได้แล้วเพราะว่าเอามาตากตอนบ่าย 2หมูเก็บตอนบ่าย 2 1 นาที พอให้มันโดนลมแล้วก็เก็บเลย
แล้วหมูนี่เป็นเพศผู้เพศเมียคะ
หมูจะเป็นเพศเมียเนื้อจะได้นุ่ม
ต้องมีนี่หมายว่ากี่ปีกี่ปีหมู
จับก่อน จับก่อนเดี๋ยวตกนะ ไหวไหมคะ
เราผ่านจุดแรกแล้ว
ไหวไหมเอ่ย
สบายมากครับ นี่ยังไม่เหนื่อยเลยเนี่ย
ดูจากเสียง ไม่เหนื่อย
คืออันนี้เราต้องให้เกียรติสถานที่ครับ
แต่ว่าไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ